ทำอะไรอ่ะ
หาของกินดิหิว
หิวเหรอ สั่งอะไรมากินกันดี
ทุเรียน
นี่พี่ได้ยินมานี่เปรี้ยวเขามาเปิดใหม่ใบหยกสกาย
ใบหยกไม่ได้เปิดใหม่นะเปิดมานานแล้ว
ไม่เขาเปิดบริการใหม่เป็น Delivery ทะเล and ทุเรียนฟีเวอร์
จริงปะเนี่ย
จริงก็คือแบบว่าครบจบในหนึ่งเดียวเปรี้ยวอยากกินทุเรียนใช่ไหมพี่อยากกินซีฟู้ดจะได้ครบๆดีไหมเขาบอกว่าเมนูของเขาเนี่ยปรุงสดสะอาดทุกวันเหมาะกับช่วงนี้นะครับ
ใช่ ไปอุ๊ยเมนูมาเฉยเลยโอ้ยมีให้เลือกเยอะมาก
เยอะมากมากกว่า สี่สิบ เมนูเลยนะครับแล้วก็ทุกเมนูนะครับทำด้วยเชฟในโรงแรมทั้งนั้นเลย
อืม โอเค ไปสั่งก่อน
โอเคไป
ทาดา
สุดยอดมาก Delivery มากรวดเร็วแป๊บเดียวถึงเลยจากโรงแรมใบหยกสกายนะฮะ
ใช่ ก็คือครบเลยพี่แบงค์อยากกินซีฟู้ด
ใช่
แล้วก็เปรี้ยวอยากกินทุเรียนนะคะ
ครบเลยมีทั้งอาหารคาวแล้วก็ผลไม้มีน้ำดื่มให้ด้วยครับคือเมนูที่เราสั่งเนี่ยแต่ละเมนูเนี่ยคือคัดมาแล้วสุดยอดเมนูของใบหยกเขา
ใช่ ต้องบอกก่อนว่าใบหยกเนี่ยเขาเพิ่งเปิดบริการ Delivery นะคะมีให้เลือกกว่า สี่สิบ เมนูเลย
โอ้เยอะมาก
อันนี้ค่ะคือเมนูชูโรงกุ้งแม่น้ำสด
ครับ
เราก็เลยจัดมาสองอย่างเลยค่ะ
ทั้งเผาทั้งนึ่ง
บอกเลยว่าเด็ดมากเพราะว่ากุ้งตัวใหญ่มาก
มือ ใช่ครับตัวใหญ่ทุก็
แล้วก
เท่ากันทุกตัวเลยนะคือเขามีการวัดขนาดมาแล้วด้วยว่าต้องเป๊ะเห็นป่ะเท่ากันหมดเลย
โอ้
ไม่มีแบบตัวเล็กตัวใหญ่นะคือขนาดนี้เท่ากันเป๊ะมากนะครับใหญ่มากทุกตัวเลย
ใหญ่จริงแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยแซ่บเวอร์ดูจากสีได้พริกแล้วมะนาวสดเนี่ยส่งตรงจากสวนเลยนะปรุงแบบวันต่อวันด้วย
ใช่ มา อันนี้แค่เมนูกุ้งนะวันนี้เรามีเมนูอีกเยอะมากคืออันนี้ครับซีฟู้ดถังเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยอร่อยมากเหมือนว่ายกขบวนมาทั้งทะเลรวมกันอยู่ในจานเดียวมีกุ้งปลาหมึกหอย
หอย
ข้าวโพดเฟรนช์ฟรายอันนี้เนี่ยพิเศษก็คือเขาคลุกเคล้าด้วยซอสกุ้งถังสูตรพิเศษของทางใบหยกเองด้วยนะครับ สุดยอดนะอันนี้ครับอ่าน่ากินมาก
แล้วก็อีกอันนึงอันนี้เปรี้ยวก็อยากกินเป็นปูผัดข้าวไม่ได้พูดผิดเพราะว่าทางใบหยกอ่ะจะใช้คำว่าปูผัดข้าวไม่ใช่ข้าวผัดปู
ชื่อว่า ปูผัดข้าวจริงๆ เพราะว่าสังเกตว่าปูเยอะมาก
ใช่คือเขาว่าให้เป็นกันเชียงปูอันนี้คือกันเชียงปูแบบว่าหกชิ้น
ครับ ใช่
อ่าแล้วก็คือในข้าวอ่ะก็มีเนื้อปูแบบมองเห็นเลยอ่ะจริง
ครับ ว่าบางที่เนี่ยจะมีปูอยู่แหมะ
อันเนี้ยต้องโดน
นะครับต่อไปที่สั่งมาคือเมนูที่ชื่อว่าผัดไทยกุ้งแม่น้ำสดอันนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเปรี้ยวเพราะว่าเขาได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับประเทศน้ำผัดไทยเปรี้ยวหวานกลมกล่อมแสนลงตัวแล้วเครื่องของเขาเนี่ยครบมาก
แก
แล้วกุ้งเขาตัวใหญ่ไงเห็นบอกว่า
ใหญ่เท่ากันปะ
ไซส์กุ้งเนี่ยก็คือเท่ากันทุกทุกไซส์เลยเห็นไหมเขาวัดมาแล้วนะครับนี่แนะนำครับชวังชนะเลิศด้วยมีกุ้งแล้วมีข้าวมีอะไรแล้วนี่ครับเป็ดย่างฮ่องกงครึ่งตัวอ่ะ
อุ้ยจริง เป็นแบบว่าเป็ดตัวโตเนื้อย่างหนังกรอบสไตล์ฮ่องกงค่ะ
ครับ นะสังเกตว่าหนังเขาจะกรอบมาก
ใช่ เมนูเนี้ยเป็นสูตรเฉพาะแบบเชฟของโรงแรมใบหยกเลยนะ
ของข้าวหมดยัง
หมดแล้วแล้วต่อไปค่ะพอหนึ่งกรอง
หมดแล้ว อ่าอันนี้นะ
อันเนี้ยคือสิ่งที่เปรี้ยวแบบว่า Request เวอร์ว่าอยากกินทุเรีย
อืม ก็คือทางใบหยกเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแค่อาหารคาวนะครับก็มีผลไม้ด้วยนะครับ
น ใช่ ซึ่งเขาอะคัดแต่ว่าแบบเกรดคุณภาพนะพี่แบงค์ สามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเอาแบบว่าหามกรอบนอกนุ่มใน
อืม อืม
หรือว่าใครแบบชอบเละๆนะคะ ก็ request ได้ ก็คือเป็นทุเรียนสดแกะเนื้อ คือแกะมาให้แล้วสองกล่องเนี้ยเปรี้ยวสั่งมาหนึ่งกิโลใช่
เพื่อให้เหมาะสมกับตัวเองนะครับ
หมายความว่าไง
ไม่เพื่อให้แบ่งคนอื่นด้วยนะครับใช
ใช่ เพราะแบบเปรี้ยวเป็นคนแบบว่าคิดถึงคนอื่นเสมอ
่ อ่ะนอกจากทุเรียนแล้ว
แล้วก็ นอกจากทุเรียนสดนะคะ เขายังมีข้าวเหนียวทุเรียน
เป็นข้าวเหนียวเฉพาะข้าวเหนียวเคี่ยวงูเรียวสวย
เลียวสวยจากจังหวัดเชียงรายค่ะ
ใช่ กะทิของเขาเนี่ยคั้นวันต่อวันเลยได้ความสดหวานมันอร่อยสำหรับข้าวเหนียวทุเรียนไม่แพงเลย
ไม่แพงเลยถ้าเราอยากกิน
ใช่แล้ว
ครบจบในออเดอร์เดียว
ใช่ได้ทั้งของหวานของคาวซีฟู้ดครบเลย
ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ยังมีพวกฮะเก๋าติ่มซำ
และอีกมากมายเลยเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยยึดหลักสะอาดสดปลอดภัยใส่ใจทุกขั้นตอน
ใช่ ที่สำคัญเลยคือมีโปรโมชั่นพิเศษมากๆ
ครับ
ไม่ว่าคุณจะสั่งอาหารหวานหรือคาวใดๆก็ได้แล้วแต่ครบ หนึ่งพัน บาท สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาปูม้า กุ้งแม่น้ำครึ่งกิโล
อืม
หรือจะเอาทุเรียนหนึ่งกล่อง แล้วก็ฟรีอะไรอีกคะ
อืม นี่ฮะก็คือทุกออเดอร์เนี่ยฟรีน้ำดื่มตามใบหยกด้วยนะเป็นรูปตึกใบหยกจริงๆนะ
แต่อันเนี้ยเปรี้ยวสั่งมาเองนะ
อันนี้คือน้ำอะไร
น้ำตะไคร้
อ่าอันนี้กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
อันนี้เก๊กฮวยเรียกว่าน้ำสมุนไพร
แล้วเขาก็มีโปรโมชั่นส่งฟรีด้วยนะคะ
ครับ
ออเดอร์ หนึ่งพัน บาท
ใช่นะครับแต่ว่าตามขอบเขตที่เขากำหนดนะอ่าถ้าไกลเนี่ยก็คิดตามระยะทางนิดนึง
อืม แต่เราไม่รู้เนาะว่าเขากำหนดเขตไหนบ้าง
ลองโทรถามดูเลยไหมก็ที่เบอร์นะครับศูนย์ สอง หก ห้า หก สาม เก้า สาม เก้านะครับแล้วก็
หรือว่าไลน์ใบหยกสกายโฮเทล
เออแล้วมีบริการ drive thru เหมือนกันก็คือขับรถไปรับถึงที่ตึกเลยแต่ว่าต้องโทรสั่งออเดอร์ก่อน
อืม
สามสิบ นาทีทั้งหมดเนี้ยก็คือโทรสั่งได้เลยทุกวัน เจ็ดโมงเช้าถึง สองทุ่มนะครับทุกคนโอเคครับขอตัวลาไปก่อนเลยครับ
เจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่ม โอเคค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ